สวัสดีค่ะ ก็ช่องสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้เฮาสิเดินทางกลับบ้านจ้ะ และสั่น ได้ฤกษ์ได้ยามค่ะ จักโมงละเฮ้อ 7:30 เรากลับบ้านนะคะ มาดูกันว่าเราจะถึงบ้านกี่โมง
8 โมงเช้า
แบกใส่เรามาในทีมสาวนวลดำซิ่งนะสองคน ดูส่วนเกิน
8 โมงเลยเงิน
<laughs> ฮอด 8 โมงบ่ 8 โมงแลงบ่หรือ 8 โมงเช้า 8 โมงเช้าก็โพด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  หัวโมกแตกอุบลเด้อ มันแม่นบันกันตรวจ เด็กๆ อยู่ข้างหลัง ของเฮาแบบไรค่ะพี่น้องข้างหลัง แบบไรนะคะ
บ้านอพยพ
พ่อปานอพยพ <laughs> กลับ 2 วันนะคะพี่น้อง กลับ 2 มื้อกระเป๋าสามใบเอา คิดเบิ่งว่าอากาศหนาวเนาะ ใส่เสื้อแขนยาวสองตัวก็เต็มแล้ว <laughs> ก็เพื่อหยัง เพื่อเน่ เพื่ออัน เอาเพื่อเลือกเนาะ เพื่อเหลือ เพื่อขาด เพื่อเกิด เท่ากับเพื่อ ผู้ชายมักจะไม่เข้าใจนะคะ เวลาผู้หญิงแพ็คกระเป๋า
อลังการ
ผู้ชายนะคะ ผู้ชายจะเอาเสื้อ กางเกงตัวเดียวนะคะ เพราะน้ำตอนเช้าไม่มีใครอาบสักคนนะ เอา มีแต่โบอาบคนเดียวนะ น้ำแบบเย็น
ข้าวสะอาดเลยอาบเนี่ย
น้ำแบบเย็นนะพี่น้อง โอ้ 16 องศาพอละเงิดละเงิด
สกปรกเลยอาบน้ำ
ว้าว โพด สิกระปรกได้จังใด ตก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  มันก็จะระบืนระเบียอีกนิด ตอนนี้เราเพิ่งออกจากหมู่บ้านนะคะ ยังไม่ถึงเส้นสองสีนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ขอ เดี๋ยวเราเจอกันอยู่ที่ปั๊มดีกว่า จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอุบลแล้วนะคะ แต่ยังไม่ถึงบ้านเราหรอก มาเข้าเขตจังหวัดอุบลแล้วค่ะ ก็ตอนนี้เวลา 9 โมงกว่าจะ 10 โมงแล้วนะคะ เราก็สลบไปหนึ่ง สลบไปสอง สลบไปแล้วหนึ่ง นู่นอีกตัวหนึ่งสลบแล้ว ตัวนี้กำลังจะสลบนะ ปวดหลังปวดตูด อยู่คนละขับแล้ว เงี้ยว โอ้ย สามสี่หอด เหยียบเหยียบพี่น้องเหยียบ ฮอดอุบลแล้วอุบลแล้ว อีกหลายกิโลกว่าสิฮอดอำเภอโขงเจียม ไกลเติบไกลเติบ ไปเจอกันที่ตลาดพิบูลมังสาหารนะคะ ตอนนี้ก็ถึงพิบูลมังสาหารแล้วค่ะ เราจะซื้อของนะคะ ดูรถ โอ้ยพ่ออีแม่รถ คนมาตลาดแบบหลาย สึกเหนื่อยล้า ลมก็แห้ง หนาว ไปข้างล่างต้องใส่เสื้อแขนยาวเด้อพี่น้อง พุ้นนะลม เราออกจากตลาดพิบูลมังสาหารแล้วค่ะ เราจะมุ่งหน้าสู่ อำเภอโขงเจียม เบิ่งให้เบิ่งรถ รถหลายจักกะเดีย คนก็หลายอยู่ในตลาด คนหันก็ว่าคือหนึ่ง ดูนะคะ วงเวียน เขาบังคับให้เราไปวงเวียนนะคะ โอ้ย หาวเลยเด้ หิวนอน โอ้ รถติดนะคะ
ติดอะไรล่ะ
ติดยังล่ะรถ แน่ๆๆๆ มินี่ คือสิ่งแถมมอเตอร์ไซค์ก็ได้ ถิ่นเขาเจ้าแม่นถิ่นเฮา บ่แม่นเจ้าถิ่นเช็คอินได้บ่ เมืองนี่ติล่ะ คนอิหยังคือหลายแต่ตลาดนัดบ่พี่น้อง โชคชื่อสิแม่นตลาดนัดเด้อนี่ เพราะแต่คนหลายซั่น บ่แม่นจั่งใดหนู ตลาดนัด สุดโล่งเลยพุ่น ขายตลาดวันที่ 5 วันที่อะไรเหมือนบ้านเราอะ ขายเสื้อผ้าเต็มเลยค่ะ พิบูลมังสาหารเป็นอีกอำเภอหนึ่งที่ใหญ่นะคะ เวลาโบอยู่บ้านซื้อของหยังก็ต้องมาพิบูลมังสาหารค่ะ บางเทื่อโขงเจียมมันก็เป็นอำเภอเล็กๆเนาะ มันอาจสิบ่มีครบเพียบพร้อมทุกอย่าง ต้องมาพิบูลมังสาหาร อ้าว เขาให้เราไปเด้ล่ะปอ
อยู่ในไปแล้วไม่ไป
เราก็ต้องไปสิ รถกระไรพี่น้อง ให้เดินทางกลับบ้านนะคะ ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัย
ง่าย
ให้เจ้าเดินทางปลอดภัยนะคะ อัน บรรยากาศอากาศก็เปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ FC รถติดอีกแล้วพี่น้อง นะยาวเหยียดเลยบัด ยาวไปหอดพูน คุณตำรวจกำลัง จัดระเบียบรถ อยู่นะคะ อ๋อข้างหน้านั้นไม่รู้มันติดอะไร ข้างหน้าทั้งปุ่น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  แต่มันติดยังเนาะพี่น้อง
ติดสะพานเนี่ย
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็รถติดนะคะ ที่พิบูลนะคะ ออกจากตลาดบ่ได้ จ้า รถติดยาวเหยียดยาว
แบ่งเยอะเลย
อยู่นี่แหละ ยังบอกขยับเลยจ้ะมีแต่ข้างในตลาดขยับ ขาออกจากตลาดสด
เอากระดานไหม เอาขวดไก่ไปไหนอะ
หนอหนอหนอ หนอ รถก็หลายพี่น้อง ขยับแล้วขยับแล้วพี่น้องเลยไปแล้ว ไปแล้ว
ตำรวจ
นะคะไอแล้วโอ้ไอแล้วอัน เคลียร์กันจราจรนะคะ นะ เหงาอย่าเลยเพราะว่าข้างหน้ามันเป็นสะพานข้าม แม่น้ำมูลนะคะ เราก็จะไปข้ามสะพานแม่น้ำมูลพิบูลมังสาหารนะคะ
อ๋อนี่ ยังไม่ถึง
ขยับทีละนิดจิตแจ่มใส ไปจ้าไปไปไป
แถวนี้ขยับแล้ว
ไปไป
อ่า หยิบเลย
นี่ เดี๋ยว อืม
ข้ามแล้วข้ามแล้วบ้างไงเราจะข้ามแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ว้าว
สะพานแม่น้ำมูล ที่อุบลมังสาหาร
โอ้ น้ำตก
น้ำตกที่ไหน น้ำมูล
น้ำมูลน้ำตกมันต้องตก เฟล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 
โอ้ตา อ่ะ
เอาไถไปเลย
มัน โอ้ย
เช็ดปากด้วย
ต้นน้ำอ่ะ ต้นน้ำไหมอ่ะ
มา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 
ตกน้ำไหมอ่ะ
ไหน
อะไรแหลมๆขึ้นข้างบน อันนี้เราใช้ได้ร้อนยาวนานเลยล่ะ
ข้ามสะพานมูล มุ่งหน้าสู่อำเภอโขงเจียม
น้องน้ำมาแขนมา
เดินทางมาฮอด หมู่บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวมาถึงทางเข้าแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะให้ดู ทางเข้า มันเงื่อนเอื่อยเราบ่เงื่อนเอื่อยหรือเงื่อนน้องนะหรือเงื่อนเราบ่เรากวดเงื่อนบ่มัน
ทางเข้า นะ แม่น้องเล่นเสื้อพ่อ พ่อน้องเล่นเสื้อแม่
แนมบ่เห็น
อุ้ยทำไมได้สองอันน่ะ
อย่าเล่นขวดน้ำอุ้ยเนาะ
เอาหน้ามันยังคือถ่วมมาแถว
น้ำก็ขึ้นมาเร็วแท้เนาะ
น้ำหวด
ไปค่ะไปถึงบ้านเราแล้วเงื่อนผู้ใดอยู่ข้างหน้านี่แบก
แต่
นั่นดิ
งานคุณครู ผู้ยังกว่า
ไข่
ผู้มันยุริ ผู้จุกผู้ยังก่อ
ไปแล้วค่ะถึงบ้านเราแล้ว
ผู้ยังหลงละ เหือนเราอยู่นี่แถวนี้นี่
คุณจุ๊บ
ยังมาเห็ดใหม่อยู่นี่
โอ้ เราได้ถนนใหม่
ไปหอใส่
เห็ดใหม่เบิดแล้วยังวะ
ลาดยางถนนใหม่หอดใจนี่แบบ
เบิด
ข้างนี้ล่ะ ข้างนี้ยังเก่าอยู่
บ่ยังเก่าเฮ็ดแต่แถวอ้อม
ใช่
หมู่อะ
โอ้อ้อมเส้นนอกมันบ่
อืม
เขามาในหมู่บ้านล่ะค่ะพี่น้อง
ถึงบ้านเราแล้ว
ค่ะมันยังเปลี่ยนแปลงค่ะ คือเขาเบิด เพิ่มเติมคือถนนขรุขระก็เก่า นะคะ เราจะขับรถไปนะ โอ้เด็กๆเสียงเด็กหน่อย
แบ๊ก
แบ็ค
ตอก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 
โอ้ย เปีย
ไปค่ะไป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 
น้ำท่วมมาเลยแถวนี้
น้ำก็ขึ้นไวแถกันยังวะ เนาะ แล้วเราจะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาไป ดูหลังบ้านเรานะคะ น้ำมันขึ้นเมื่อไหร่ไหมพี่น้องโอ้บรรยากาศดีมาก สองแคมทาง สองฝากทางอ้อมไปด้วยแม่น้ำ ที่เบิ่งขนาดสุรินทร์16 องศายี่นี่สิจักองศาแต่ว่า
แมวอยู่ในห้องหนาเนาะ
ยายแมวจนในห่อหน้าห่อตาหายก็มุสลิมเฮ็ดจังได๋เจ้าว่าเจ้า ไป บาดน้ำ ปื๊ด
เฮ็ดไหมเบิ่ง
ปาดที่โถ เบิ่งน่ะข่อยจะให้เจ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย ข่อยบ่ได้มาดน พะนะ
ที่สาม
ปาดหายก็ทะเลสาบแม่ตกลงไปนี่แม่นตายโลดเอาให้เบิ่ง
ก่อนเป็น
ดีแต่แท้ผู้สาวนั่น
เกม
เบิ่ง เขาทำใหม่หมดเลยนะคะเมื่อก่อนมันมีกอไผ่แล้วก็
ก็ปรุงเขตเขา
ใช่ค่ะ
ข้ามฝั่งนู้นได้
ใช่ค่ะ ก็เขารื้อออกหมดนะคะเขาไม่ให้เราทำ ข้าวนาปรังแล้วนะคะ คือเขาเอาเขตของเขานะคะเขตแบบเขาทำทาง เดี๋ยวโบพาไปดูนะคะขี่มอเตอร์ไซค์แว้นดู มันต้องวันต่อไปอะค่ะวันนี้มัน เที่ยงแล้วนะคะมันก็ต้องเตรียมตัวย่างหมูหันกันนะคะตอนเย็นเราจะมีปาร์ตี้ข้าม เขาดาว โอ้ย มีแต่ผู้เฮือนหลังใหญ่ๆเนาะ
เป็นไงเบิดนี้
มีแต่ผู้เฮ็ดเฮือนหลังใหญ่ๆค่ะพี่น้องบ่ได้มาดน พุ่นนะ ว่าเวลาเฮาสิข้ามไปหุ่นถ้าเฮาสิข้ามทางใดบัดนี้ หาแบก
ทางเพะด้วยทางเพะ
บ่แม่นมันข้ามไปย่างเกาะข้างล่างพุ่นน่ะ
มันก็จะมีทางเด้นี่ทางไป บนน้ำมันท่วมขึ้นไปบ่ได้
อ๋อ มันสิไปย่างจังใดบัดนี้พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ มาถึงบ้านแล้วนะคะในตายายนะคะ อยู่บ้านนะคะ เราก็ถึงบ้านเราอันที่เรียบร้อยนู่นบ้านโบนะคะหน้าหลังนั้น บ้านโบไม่ได้ รวยไม่ได้ยิ่งใหญ่ ไม่ได้ใหญ่นะคะบ้านคนจนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง มีสำเนียงละค่ะพี่น้องมรดกพ่อแม่ เฮือนห่าง กับรถห่าง
อีห่างอยู่น่ะบ่แม่น เนาะเมื่อหน้าบ่แม่นมาว่า
นะคะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ดูก่อนนะคะให้ลงจากรถก่อนแป๊บนึงเนาะ นี่คือเสด็จแม่เรานะคะ เสด็จแม่นี่เสด็จแม่นะคะ บ้านก็ไม่ใช่บ้านหลังใหญ่โตเลยนะคะบ้าน นะคะ
ไปเฮ็ดงานยังอยู่รอ
ครอบครัวนะคะครอบครัว นี่ยายทวด อันนั้นน้องแม่นะคะ เรียกยายกุ้งนะคะ
สวัสดีค่ะ
อยู่โคราชนะคะ ตาทวดอยู่ข้างหลัง แต่ตัวจริงไม่รู้อยู่ไหน <laughs> อีพ่อไปใส่อาม
ตาทวดอยู่หลังบ้าน
ตาทวดอยู่หลังบ้านคือสิงุ่มเศร้าน้ำหลูกน้ำเต่าเล่าหลับมาลองปองแกง งัวเล่าหลายงัวเล่าหลายพี่น้อง
หัวสามโต
งัวสามตัวอย่ามาวนมานะ
พออยากบ่นนี่นะคน
เดี๋ยวสิเตะเวลาให้เอาบ่เอา นะคะ คลิปนี้ก็ มันก็จะยาวๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องสาวโบสายลุยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ